ปวดคอร้าวลงแขน ปวดหลังร้าวลงขา คุณกำลังมีอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่า โรคหมอนรองกระดูกสันหลังมักพบได้บ่อยในช่วงอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นราธิป นพฤทธิ์ เป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อและโรคทางกระดูกสันหลังครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับ ครับสำหรับอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับเป็นอาการเป็นโรคที่พบได้บ่อยในช่วงกลุ่มวัย สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะครับอาการเด่นๆที่จะนำมาก็คือมีเรื่องของอาการปวดครับจะปวดตำแหน่งไหนก็ขึ้นกับว่าหมอนรองกระดูกที่ทับเนี่ยอยู่ในระดับไหนครับถ้าเกิดเป็นระดับส่วนคอก็จะมีอาการปวดคอร้าวลงบ่าร้าวลงไหล่ร้าวลงแขนหรือว่ามีอาการชาลงมือครับแต่ถ้าเกิดเป็นอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นระดับเอวก็จะมีอาการปวดหลังร้าวลงขาร้าวลงน่องร้าวลงเท้าหรือในบางรายอาจจะมีอาการชาร่วมด้วยครับในรายที่มีการกดทับมากอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายครับอาจจะทำให้ควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ครับสำหรับสาเหตุของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็มีได้หลากหลายครับขึ้นอยู่กับช่วงอายุและกิจกรรมที่ทำนะครับในผู้ป่วยที่มีอายุน้อยครับสาเหตุส่วนมากก็จะเกิดจากการใช้งานเป็นหลักอย่างเช่นการออกกำลังกายหรือว่าการยกของหนักก้มหลังที่ไม่ถูกท่าทางนะครับในรายที่มีอายุมากขึ้นก็อาจจะมีสาเหตุจากเรื่องของความเสื่อมของหมอนรองกระดูกสันหลังและกระดูกสันหลังครับก็จะทำให้มีอาการปวดหลังร้าวลงขาหรือว่าร้าวลงแขนได้ครับสำหรับแนวทางการรักษาโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับก็จะมีวิธีการหลักๆสองวิธีการนะครับก็คือการรักษาโดยการไม่ผ่าตัดและการรักษาโดยการผ่าตัดครับซึ่งในการเลือกวิธีการรักษาก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคและอาการที่เป็นนะครับในรายที่อาการปวดไม่ได้รุนแรงมากไม่ได้มีการอ่อนแรงของแขนหรือขาครับยังไม่มีภาวะที่ควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ครับเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการรักษาโดยการไม่ผ่าตัดก่อนนะครับซึ่งในวิธีการนี้ก็จะมีการรักษาด้วยการให้ยาลดอาการปวดนะครับการทำกายภาพบำบัดแล้วก็การปรับพฤติกรรมครับสำหรับในรายที่มีอาการรุนแรงมากขึ้นมีอาการอ่อนแรงของแขนหรือขาครับหรือว่ามีอาการปวดที่ไม่ดีขึ้นหลังจากรักษาโดยการไม่ผ่าตัดมาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับก็จะเป็นการผ่าตัดครับซึ่งจะเป็นการผ่าตัดโดยผ่าตัดนำหมอนรองกระดูกส่วนที่กดทับเส้นประสาทออกครับซึ่งผลการรักษาโดยการผ่าตัดของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับถ้าผู้ป่วยมีอาการที่อ่อนแรงไม่ได้รุนแรงมากแล้วก็มีอาการหลักเป็นอาการปวดนะครับภายหลังผ่าตัดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วอาการปวดจะดีขึ้นชัดเจนครับสามารถเดินได้ทันทีในตั้งแต่เย็นหลังวันผ่าตัดหรืออย่างมากก็จะเป็นเช้าวันรุ่งขึ้นก็สามารถเริ่มเดินได้ครับส่วนในรายที่อาการเป็นมากแล้วมีอาการอ่อนแรงของแขนขาแล้วหรือมีการควบคุมการขับถ่ายที่ผิดปกติแล้วในผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นหลังผ่าตัดนานกว่ากลุ่มแรกที่เมื่อสักครู่ครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าอาการแสดงของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับมีอาการแสดงที่กว้างมากครับมีตั้งแต่อาการที่ไม่รุนแรงมีเพียงอาการปวดร้าวนะครับจนถึงกลุ่มที่มีอาการรุนแรงก็คือเริ่มมีแขนขาอ่อนแรงมีการควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดท่านมีอาการปวดร้าวลงแขนหรืออาการปวดร้าวลงขาที่สงสัยว่าจะเป็นโรคในกลุ่มนี้นะครับก็แนะนำให้รีบมาปรึกษาแพทย์ครับเพื่อที่จะให้ได้รับการวินิจฉัยอย่างรวดเร็วนะครับในรายที่อาการไม่ได้รุนแรงมากนะครับอาจจะไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ครับหรือถ้าเกิดเป็นในรายที่มีอาการรุนแรงแล้วได้รับการรักษาที่เหมาะสมอย่างรวดเร็วครับก็จะทำให้ผลการรักษาดีแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติในเร็ววันครับ